สำหรับคนที่อยากเติมเกม Dead by มือถือนะครับ วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือร้าน The Hunt Shop นั่นเอง เติมถูกเติมไว แล้วยังรับเติมเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบ สนใจติดต่อ LINE @The Hunt Shop หรือว่าจะทักไปที่แฟนเพจ The Hunt Shop ก็ได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by daylight นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นชุดใหม่ให้ทุกคนดูชุดนี้หาซื้อในเกม Dead by daylight ไม่ได้นะครับ ต้องได้เป็นโค้ดเท่านั้นนะ ก็ชุดนี้เนี่ยมันเป็นชุดแนวแบบนักเล่นเซิร์ฟตามทะเลอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะก็วิธีการที่เราจะได้ชุดนี้นะครับ เราต้องไปซื้อเกมที่ชื่อว่า Hook on You หรือว่าเป็นเกมจีบสาวของ Dead by daylight นะครับ ถ้าใคร ไม่รู้จักเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกัน นี่เลยครับเกม Hook on You ก็ Dead by Daylight Dating Sim ใครที่มีเกมนี้ก็สามารถที่จะรับชุดพิเศษชุดไอเจคเมื่อกี้ได้นะครับ โดยที่การที่เราเนี่ยมาคำว่า Link Account ครับ กดเข้าไปปุ๊บ พอกดเข้าไปเสร็จเราก็จะเห็นปะเขาก็จะบอกว่าเขาจะแจกชุดกับแจก พวงกุญแจนะครับ ให้เรามากดลงทะเบียน ให้เรากดล็อกอินเข้าไป พอล็อกอินเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะให้โค้ดมาแล้วเราก็เอามาเติมในเกมที่ร้านค้าตามปกติเลยนะ การที่เราจะเติมโค้ดก็มาที่ฟีเจอร์ แล้วก็ เติมโค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคก็วิธีการรับก็ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นให้ดูเลยดีกว่าว่ามันจะเท่แค่ไหน แต่ผมขอแบบว่าเปลี่ยนชุดนิดนึงนะ ชุดไอ้เจ๊กเมื่อกี้ มันดูแบบ สามารถปรับเปลี่ยนได้ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นอันนี้ไปแล้วกันนะครับ นี่ เห็นปะ กำลังดีเลยแบบเข้ากันมาก หนุ่มผมทองแล้วก็ ใส่ชุดแบบ ชุดที่มันแบบเป็นธีมแบบพวกชาวเกาะมีมาชุดต้นมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างนี้เลยเดี๋ยวเราไปจูกันเลยนะครับ โอเค
ขี้หมา
เบบีเหรอ ผมไม่มีเบบีอ่ะ
โอ้โห
ไม่มีเบบีก็ไปผลิตสิ
โอ้โหผมจะผลิตกับใครได้บ้าง
เอามึงบังกูอีกนิด ผมคือตัวละครใหม่นะ
อุ้ยเดอะหมออ่ะ
เดอะหมอดอจอ
ดอช็อต
หมอดอช็อต
หมอดอ The Doctor อยู่กับผมครับ เฮ้ยผมวิ่งผิดลายอ่ะ
ผมปั่นครับ
ผมวิ่งผิดลายอ่ะ
ผมปั่นว่าใหญ่ครับ
บอถือบอถือ ไม่เคยใช้ไม้มาตั้งแต่เกิดบอกให้รู้ไว้ เฮ้ยมันช็อตกูกลัวพามาบ้านใหญ่ใครอยู่บ้านใหญ่หลีกเลยหลีกเลย
จริงๆผม
ปั่นอยู่เนินตรงกลาง
ขอคีมาเครื่องหน่อยขอคีมาเครื่องหน่อยครับ
อือหือ
ห้าเครื่องเรื่องปกตินะ
ล้มห้าเครื่อง
ถ้าเครื่องต้องดิวกับผีอ่ะแบบกูขอคลิปหน่อย พอไม่มีแผ่นรองเมาส์แล้วแบบรู้สึกว่าลื่นเลยอ่ะ แต่ว่าแผ่นรองเมาส์ผมก็สั่งมาใหม่แล้ว เมาส์ผม
อุ้ยต่อจอมา
อุ้ยเชี่ยผีมา
โอ้ยไอ้นี่มันลากผีมา
เมาส์เอ็กเซอร์ไฟนะของผมอะเมาส์เอ็กเซอร์ไฟที่มีดู
ตีของตกด้วย
เอ้ามึงเล่นเกมแล้วมึงจะหัวร้อนทำไม เดี๋ยวบอกว่าเล่นเกม
ไม่
เดี๋ยวบอกว่าเล่นเกมแต่ไม่เกมเล่นเราไง
ไม่ครับไม่หัวร้อนครับไม่หัวร้อนครับไม่หัวร้อนครับไม่เคยหัวร้อนครับ
โอ้โห ไอ้ผีเหี้ย
มึงจะหัวร้อนทำไมไอ้ก๊อฟ
ผี overcharge นะ
แล้วมันกล่องไปหมดแล้วอะแม่
ชิวๆกูชิวๆกูชิวๆ
ชิวๆชิวๆไอ้เครื่องตรงกลางต่อปะเดวิลต่อปะ
ปั่นใหญ่
นี่กูจุมมาตั้งนานเพื่อนปั่นไม่เสร็จเลยแม้แต่ครั้งแต่เครื่องเดียว
ปั่นใหญ่อะไรวะ เมื่อกี้จะเสร็จแล้วมึงลากมาอย่ามาพูดนะ
จะเสร็จแล้ว แล้วมึงทำไมไม่เสร็จ
มันมาที่ใหญ่อ่ะมันใหญ่
เอาอีกแก
จะเสร็จแล้วทำไมไม่ทำให้เสร็จแล้วผีมาน่ะ
เอามึงละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงลากมาโอ้ยงุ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 ยเขาแตกเขาแตกแตก
งุย งุยแปลว่าอะไร
งุยแปลว่างื้ออุ้ยเฮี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 ย แหละ
ไหนตรงไหนใกล้เสร็จกันบ้างครับ
เนินตรงกลางนั่นแหละ
ดูทรงผมกูด้วยดูทรงผมกูด้วยกูมาโชว์ทรงผม กูยืนแอคกูยืนแอคกูยืนแอคให้มันดูก่อน
โคตรโคตรโคตรขิง <laughs> มึงไปปั่นไฟเหอะวะ
รอช่วยดีกว่า ช่วยไม่ได้มันช่วยได้หรือเปล่า
เฮ้ยเขาไม่มาช่วยได้ดิช่วยสบายเลยแต่กูไม่ไปนะ
เออ
ติดสะบัดแล้วนะดึงได้ไหม
กูไปก็ได้ ถ้าผมพาไม้
ขอสักคน ผีมันตามตูดมึงมาแหละ
แม้แต่แผ่นเดียวอ่ะ
ไม่มาวะผีไม่มาวะผีไปกระทืบเครื่อง
ผีเขานิสัยดีเขาไม่ซ้ำมึงไม่เฝ้าด้วย
ใช่หรอใช่หรอไม่ซ้ำหรอ กูว่าแปลกๆนะไอ้ก๊อฟ
ไอ้หมิวกูจะสตันตู้นะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนอะมึง
ไอ้หมิวมึงมาคานมาทางนี้
เนี่ย กูแทงหลังกูแทงหลังก่อนได้ไหม
แทงหลังได้ วนดีๆวนดีๆวนรอบดีๆไม่ได้อย่างนั้นมันได้หรอ
อ้าว
มันไปไหนอ่ะมันว้าไปแล้วหรอ
มันวางได้ด้วยเหรอ
ไหนอ่ะ
วาร์ปเชื่ออะไรมึงวาร์ปเชื่ออะไรมึง
<laughs>
ปั่นจะเสร็จแล้ว
นี่ไงนี่ไงสตันแบบจังหวะหมอลำซัมเมอร์
ขอสักเครื่องได้ไหมน้อนๆซ้ำกูละ
ผมก็อยากได้เครื่องเหมือนกันแต่ใครล่ากมาไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่มาหาผมแล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไมเครื่องปั่นไฟเครื่องนี้มันปั่นนานจังเลยวะ
เอา
เขาอยู่กับเขา
โอ
อุ้ยมันวามือวืด
้
เฮ้ยทำไมมันปั่นนานเวอร์อย่างนี้ เฮ้ยเหี้ย
เอามี perk จักรจี้ไอ้ก๊อฟมี perk จักรจี้
กูอ่านช่องแชทอยู่ไอ้เหี้ย
เขากลับไปแล้ว
มันเป็น perk ของซาดาโกะนะ perk เนี้ย
ไม่ใช่ perk ของไอเนี่ย Pinhead เฮดพินเฮด
ไม่ใช่ก็เหี้ยแล้ว พวกของซาดาโกะ
เบิร์กตะขอจักรจี้เอวอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ perk Storm อะไรก็ไม่รู้อะ
อยู่กับกูบ้านใหญ่
ความบิวเกอร์หรือเปล่า
Merciless Storm
อุปาน โอ้ยเปิร์สซาดาโกะโอ้โห
ใช่ครับผม
ไม่กลับนะจ๊ะ
ถ้าจะให้ผมไม่อ่านช่องแชทเนี่ย ผมยอมให้ผม
ทีหนึ่ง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 
มึงพับไม้สิ เออแค่นั้นแหละ
เออ
อ้าวแล้ววิ่งไปไหน
วิ่งไปหาไม้อื่นไอ้สัตว์
ถ้าเป็นเพื่อนกูไม่บังนะ
โอ้โหต้องเป็นคนยังไงถึงจะบัง
กูบังให้ก็ได้ <laughs> ถ้าเป็นแค่เพื่อนกูไม่บังนะจริง
จริงจริงจริง
จุกเลย
เดี๋ยวหน้ามาตรงนี้จะเสร็จแล้ว
โอ๊ย
ขอเสร็จโอเค
<laughs> มึงนี่เปไม้หมดแมปแล้วนะ
บ้านใหญ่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 จะเสร็จบ้านใหญ่จะเสร็จ
ก็แค่เพื่อนอ่ะบังไปแล้วจะได้อะไร
ได้ช่วยเพื่อนไงไอ้กอล์ฟโถเอ้ย แล้วกูก็มาโดนแขวนที่เดิม
ถ้าเป็นสาวจะวางให้ไหม
ถ้าเป็นสาวนะโหกูโดนแขวนแล้วป่านนี้ ล้มให้เลย
<laughs>
จริงนะ
ไม่ส่งมาตรฐาน
คนเรามันก็ต้องมีเลือกปฏิบัตินะ
เลือกปฏิบัติเก
เราก็ต้องอยากให้สาวิเขาเห็นแบบเราว่าเท่ในสายตาหรือเปล่า
นทุกคนเขาเท่าเทียมกันแล้ว แอคนะอย่าแอค
เอา คนเราก็ต้อง
เขาโดน
ถ้าคนนี้นิสัยอีกอย่างหนึ่งคนนี้แบบสถานะอีกอย่างหนึ่งแล้วปฏิบัติคนละอย่างสิ
เฮ้ย
สาวจะได้เห็นไงว่าเราปกป้องเขาได้เราไปบอกให้ เอาดึง
ฮิวพี่ด้วยเดวิลด่วนขอเร็วกว่านี้
ด่วนเลยเขามาแล้วน่ะ
ขอเร็วกว่านี้ขอเร็วกว่านี้
ลากแล้วแหละสะบัดหลุด
ไอเอิร์ธมึงฮิวไว
โอ้โห โอ้ยเหี้ยมันเอา
เออเอิร์ธ ขอร้องละเอิร์ธ
มันมีไลฟ์
เอิร์ธเชเกอร์
เขามีตีของจวกไงบอกตั้งแต่ต้นเกมแหละ
เอิร์ธเชเกอร์เขย่าโลกนะ เขย่าเจ้าโลก
<laughs> เฮีย
เอ้ากูมาแต่ขำไอ้เหี้ย แล้วเฟิร์นี้ก็เด้ง กูถามจริง
<laughs>
กูพูดเองแล้วก็ขำเองไอ้สัส
มาเจอผม
มันไม่มีใครโดนแขวนเลยนอกจากกูเนี่ย
มาเจอผมอ่ะไม่หันมาเจอได้ยังไงวะเนี่ย
เดวิลมันจูกได้ ชิว
ของตกไปเลยนะหมดชาร์จแล้ว เฮ้ยเขาไม่เอาอ่ะเขาหาใครวะ
ๆเขาจะหาคนที่ใช่นะมีอยู่คนหนึ่ง
เขายังเอาอยู่นะ
โอ้โห
เขาไหวหรือเปล่า
ตรงไหนโดดได้วะ
ไอหมิวมึงพูดดีว่าเขาไหว
ไม่ได้อยู่กับกู
ไอ้เหี้ยไม้อยู่ฝั่งนู้น
พูด ไม่เพอเป็นผู้หญิงอ่ะ
เขาไหว
นอนไม้ ต้องพูดเพราะๆนะผู้หญิง
เออ
โอ้โห
ทรงผมกูอย่างกับทรงผมของ
น้องเมกน้องเมกฮิวผมหน่อย
เฮ้ยเชี่ย
อุ้ยชิบหาย
ทำไมตาลอยอ่ะ
ต้อง โอ้
ไอ้หนุ่มหัวทองนี่มัน คุ้นๆ
ใช่ค่ะ เอารบกวนเอาวางไว้ข้างล่างให้เลยให้ได้ไหม
เฮ้ยรบกวนทองไว้ข้างล่าง
ขอบคุณมากค่ะ
มึงจะบอกว่า เอาวางไว้ตรงนั้นแหละเหรอโอ้โห
<laughs>
ไม่น่ามาดึง
ไม่ใช่
เอากองไว้ตรงนั้น
เมกน้องเมกไปน้องเมกไปน้องเมกไป
เฮ้ยตรงนี้กระโดดได้ป่าวะ เฮ้ยไม่มีมาให้กูเล่นเลย ดู
กูสั่งของผิดกฎหมาย
ว้าว72แบบคมๆ
กฎหมายอะไรวะสั่งข้าวมันไก่
โอ้ยไอ้เหี้ย กูโดน
น้องเมกไปหรือเปล่า
กูหาไม้ไม่เอ้ยเจอแล้วอ้าวทำไม
มีวิ่งมาอยู่นะ
เออนั่นแหละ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 เมกกำลังไปเมกกำลังไป
ไม่มีคนช่วยเพื่อนอ่ะ เฮ้ยวันนี้กูไม่มีแผ่นรองเมาส์กูชิว มาว่าถือ บอถือ
เฮ้ยเฮ้ยสัตว์เกาะ
บอถือ บอถือกูไปละ เอ้าใครมาทำอะไรอยู่ตรงนี้กูขอร้องล่ะ เฮ้ยไม้พังไปแล้วด้วยถามจริงบังให้หน่อยสิ
อืม
เฮ้ยกูหิว เฮ้ยโหมันพังบุญอ่ะ
ไหนโอ้โห ความบูนด้วย มันมีกระดูกหมูอ่ะทำไมถึง
โอ้โหกระดูกหมูไว้ใส่ซุป
สวยโลน
ไปเครื่องเลส
มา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 
เหมือนเสียงมาตามกูตลอดเวลาเลย
อ้าวหายไปไหน
เห็นป้ามันมี perk จักรจี้อ่ะ
คุณจำจี้ผมเหรอ
ตะขอจักรจี้ ตะขอจักรจี้เอวอ่ะ
แต่ขอหายานะครับคุณพูดให้ดีนะผมเป็นแฟนคลับเกมนี้
อ๋อ กูจะจำชื่อมันได้ไหม
คุณคุ้น เสียงมา
คุณก็ถามผมสิผมเป็นผู้เล่นที่เล่น killer
ผู้เล่นมากประสบการณ์นะ
ใช่มากกว่า7,000 ชั่วโมง
ผู้เล่นหน้าเก่าแต่ว่าเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่
ครับ เครื่องไหนวะที่ยังไม่ได้ปั่นอ่ะ
บ้านเล็กมีเครื่อง
บ้านเล็กบ้านเล็ก ไม่น่าเชื่อนะว่าแม่งเกมเกมนึงจะทำให้กูต้องมานั่งปั่นไฟนานได้ขนาดนี้กี่นาทีผ่านไปแล้วเนี่ย ลุมเลย
ลุมใครไม่ถึงลุมเครื่องหรือลุมฮิว
ไอ้หนุ่มผมทองเดี๋ยวมาจานติชัวร์
ใช่
กูมาดึงเพื่อน
โด
เบอร์อะไรก็ไม่ทัน
นครับมันเห็นเลือดไอ้เหี้ย มันเห็นเลือดมันจะจก กันดิ
เดวิลลงมาเดวิลลงมา
มันจะจก
เนี่ยตรงศาลาเนี่ยศาลาเนี่ยมีเครื่องปั่นโอ้ยมันปั่นได้สองคนว่ะ
มันจะจก
ไอ้เชี่ยมาทำไม
มันมาศาลาดิ
อะไรมึงจะตีกูเหรอไอ้เดอะด็อกเตอร์
หลอกถอยหอเคอร์
เฮ้ยกูไม่เคยใช้มาตั้งแต่เกิด กระโดดไปกระโดดมาเหมือนจิงโจ้ เอ้ย
ทำไมเดี๋ยวนี้เครื่องมันไม่ดูดแล้ววะ
มันไม่ดูดแต่มันเลีย
<laughs> ก็เหลือจะเชื่อนะ
มันไม่ดูดแต่มันเลีย เฮ้ยกูไปบ้านเล็กชิวๆชิวๆ
แบบอยู่ไกลๆกดแล้วมันไม่เข้า เออไปไหนก็ไป
อย่าทำกู เฮ้ยกระโดดหลอกเฟก
มันเบี้ยว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อ้าวเขาวิ่งมาตรงนี้
แม่งเอ้ย อย่าตามกูเลย ขอร้อง
ไม่มา
อยู่นิ่งๆดีน้องแม็กโทมุส
ปวดหัววะ ปวดหัววะ
มาแล้ว อ่า เขาเลือกว่ะ
แล้วกูไม่หายเจ็บสักที ปั่นจะเสร็จหรือยังอ่ะ
ถ้าเสร็จแล้วไอ้ก๊อฟแต่ว่าผีมันอยู่ที่เครื่อง
มีไลช์ ไม่มีหมดกำลังลืมไป ไม่รู้เองนะ
เฮ้ยมันเห็นกูได้ยังไง
นี่ทำไมมันเขียว
โอ้โหเซอร์เยอะมากเซอร์เยอะมาก
เขาน่าจะอุ้มผม
เฮ้ยมันจ้องจะเล่นกู <laughs> ลุกมาปั่นไฟด้วยเด้อ
ได้เอ้ยเฮียมันกลับมา
เอ้ามันกล่าวบอ
อุ้มผม มีตะขอแถวนี้นะเห็นอยู่
กูยั่วมันอยู่กูยั่วมัน
มันช็อตนะ
<laughs>
ติด snap out อ่ะ
Snap out ภาษาอังกฤษซะด้วย
ติดสะบุดหลัด กูขอฮีนก่อน
ทำไมการเล่นซื้อรอบหนึ่งมันใช้เวลานานขนาดนี้วะ กูยังไม่เคยโดนแขวนแต่กูช่วยเอง
โอเค
เขาช็อตรัวๆเลย
กูจะได้ดูหล่อในสายตาของน้องๆบ้าง
อ๋อ
<laughs> มึงเล่นเพื่อแอคเหรอ
รอดไปก็ไม่ได้อะไร
แอคไปหนึ่งที
อุ้ยเฮีย ไวมากเลยอะ ไอ overcharge อะ ไปปั่นบ้านเล็กเลยมึง
ไอ้ก๊อฟมันทำเครื่องระเบิดนะนอนๆแม่งเครื่องจะเสร็จแล้วไอ้ก๊อฟมันทำระเบิด
มันมี overcharge
ผีไม่เห็นด้วย
ปั่นบ้านเล็กเลย ปั่นบ้านเล็กเลย
อ๋อเครื่องมันโซนตรงนี้
กูไม่โดดหรอกกูหลอก แย่แล้วกูโดนหลอกคืน เฮ้ย เฮ้ย กูมีฮาคิ ปวดหัวโว้ย
เครื่องมันเหลี่ยมเท่าไหร่แล้วอะ
อุ้ยมาตรงนี้
ปั่นศาลานั่นแหละ
กูหลบไม่ทันโอ้โห
กูมาปั่นศาลากูมาปั่นศาลา
มันจะกระทืบเครื่องนี้
ได้ครับที่บ้านเล็กนะ
โอ้โหเครื่องรถเครื่องอย่างรถ
perk overcharge มันก็เท่านั้น แล้วเมื่อไหร่กูจะปั่นเสร็จก็ไม่รู้เนี่ย
เครื่องมันโซนสามเครื่องติดกันเลย
เขาทืบเครื่องที่ศาลา เขาไล่กูที่บ้านใหญ่ไม่ไล่ละหายไล่กลับไปโซนเครื่อง
บ้านใหญ่เลยเหรอ แล้ววันนี้กูจะได้ปราบผีไหมเนี่ย
กลับไปโซนเครื่อง เฮ้ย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 อยู่กับกูบ้านใหญ่
กูปั่น
อยู่จริงอยู่จริงอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางตรงกลางอ้าวหายไล่กลับไปแหละ กลับไปโซนเครื่อง
มึงหรือเปล่า ทำไมเดี๋ยวมาทางนี้ล่ะ
จะบิง
เขาไม่ตื้อไม้เลยด็อกเตอร์น่ะ
เจ๋งแจ๋ว
เจ๋งเจ๋วเจ๋งเจ๋ว
แต่คุณอยู่ที่ใหญ่มาฮิวผมได้ไหม
หลานมึงอะมาพิมพ์ว่าเจ๋งแจ๋วมึงจำได้ไหม
เจ๋งเจ๋วเจ๋งเจ๋วจำได้ครับเฮ้ยแล้วใครมันพังพรกูอะ
ทำไมมือกูแดงวะต้องไป no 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 มันจะรู้ว่ากูหลบตู้หรือเปล่า ว้ายเหี้ย มันเกิดการเรียนรู้
การเรียนรู้ไอ้ก๊อฟคนเราก็ต้องเกิดการเรียนรู้หรือเปล่า ปั่นตรงศาลาเหมือนเดิม
ตรงไหน
ไอ้ก๊อฟมันก็ลากมาตรงศาลา
พวกมึง
อ่าค่ะ
ทำประโยชน์ให้บ้านเมืองบ้าง
สวยครับสวยครับ
แล้วก็วิ่งออกช้า แล้วผีมาตั้งนานไม่วิ่งหนีหรอก
สวยครับสวยครับสวยโลน
มีอีกเครื่องนึงอยู่ตรงไหนยกเว้นสองที่ไม่ใช่สองเครื่องนี้
มันอยู่เดียวมันเลยอยู่ในแมสตรงข้างๆศาลา บ้านไหนบ้านเล็ก มันติดกันเลยสามเครื่อง
ยาฮูใช่มันติดกันสามเครื่อง
เฮ้ยกูไปแล้วเด้อ เฮ้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้วรอบเนี้ย เฮ้ยมันไม่ช็อตว่ะชิว
เชลเชล เดวิลแซดฮิวพี่หน่อยดิทำไมมันทรมานจังวะเครื่องสุดท้ายอ่ะ
อยู่ไหน
เย้ย
อยู่ในเมสที่คุณวิ่งผ่านไปมันหันหลังกลับมาหันหลังกลับมา
เอ้าโอ้โหโดนสตันแบบดีเลย์ด้วย
เจ๊ม่วงอ่ะ
มันคิดจะเอาตัวรอดคนเดียวนะไอ้หมอเนี่ย
เปิดได้มา
แล้วอีกเครื่องหนึ่งอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ในแมสสี่แถวข้างๆศาลา
ก็อยู่ในแมสอ่ะเออ
รักษาฉัน
อ้าว หรือว่าจูอยู่
ไหนอยู่ในเมตรไหน
แมสข้างหน้านั่นน่ะ
น่ะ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 
ปั่นเลย
ศาลานะศาลาสอง
เฮ้ยหลอก เฮ้ยกดผิด
โอ้ หมดหลอดเลยเฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเกือบโดนจกกูเกือบโดนจกแล้ว คุณนึกว่า perk หลอกโดดตู้มา
ไอ้ก๊อฟมันเพิ่งหายเจ็บมันเจ็บอีกแล้วนะ
แหมกูรู้ แล้วถ้ากู ไม่หายเจ็บกูก็ล้มไปแล้วสิ กูลากมันไปให้ไกลที่สุดกูลากมันไปให้ไกลที่สุด ไม่ตาม
มันจะยอมไปหรือเปล่า
มันไม่ไปอะดิ
เล่นเป็นชั่วโมงได้ล่ะไอสัตว์รอบเนี้ย
โอ้ยสแนปสแนปสแนป
แต่นั้นทีวีหรือเปล่า
โอ้ โอ้กูโดนฟรีทีนึงแหละแล้วกูก็ไปบ้านใหญ่มันไม่ตามกูมาแน่นอนกูว่าละ
มาจุดบุญแถวแถวนี้หน่อยสิ
เพื่อนมันจุดบุญตรงไหนวะ
แล้วเมื่อไหร่กูจะปั่นเสร็จ กูมีงานที่ต้องไปเข้ากะ
<laughs>
อ้อ เดี๋ยวกูโดนไล่ออก กูเข้านี้
มึงเข้ากะ5 ทุ่มเหรอ
ผมมาปั่นไอ้นี่ต่อ
ว้ายผิดตู้ ไอสัตว์ทำเนียนน่ะ
เกมนี้มันยาวนานชิบเป่งเลยวะ
40%แล้ว
เออมีคนล้มให้
ตายห่าไปแล้วนะไอ้เน็กอะ
โอ้ย ชุดแว้นมากเอ้า
เอ้ยเครื่องนี้เสร็จเครื่องนี้เสร็จเครื่องนี้เสร็จ
ไม่จริง
คุณดูถูกรสนิยมคนอื่นในการแต่งตัวเหรอ
จริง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 เอ้ย 90%ของซาดาโก้
ถามจริง คุณจะว่าผมเทสไม่ดีเหรอ
กูอยาก จะเชื่อ
เด็กแว้นก็มีหัวใจ
เด็กเอ้ยเขาตืบเอ้ยเครื่องศาลาจะเสร็จแล้วอ่ะ
ใช่
เฮ้ยกูปั่นอยู่ชิวๆ
เขาหาว่าหาตู้ เจอผม
เขาชมว่ามาหล่อดี น่ารักมาก
เขาไม่ตาม
ไม่ตามเขาจะโซนเครื่องอะดิ
เราชาตินี้กูจะปั่นเสร็จไหมผีมาอีกแล้วเฮ้ยกูโดน
ไปบันเล็กซ์ ไปบันเล็กซ์ เดวิลปั่นอยู่ปะ
ผมผ่าน
เอาเจอกูหลอก เจอกูหลอก
70%แล้วศาลา
เฮ้ยกูแตก
<laughs>
ไม่มีเสาหรอก โอ้โหเรียบร้อยข้างๆเลยสวย กูใช้แทงหลังแล้วทีเนี้ย
ผมปล่อยแล้วนะ99อ่ะผมไม่ใช่คนทำ
โอ้โหแล้วยืนฮิวกันตรงนั้นเดี๋ยวด็อกเตอร์ไม่รู้เลย ช่วยทีหนึ่งคน
เดี๋ยวผมอ้อมไปช่วย โอเค อย่าวิ่งมาทางนี้
พี่วิ่งไปบ้านใหญ่แล้วพี่วิ่งไปบ้านใหญ่เขาไล่พี่เขาไล่พี่พี่ตาย
ผมตายแล้วนะเขาเลยไล่ เขายืนอยู่ตรงนี้
เปิดประตูครับผม
โอ้โหวิ่งนำ
เพราะว่าผมมีสถานะเร่งรีบนะ แม่งทรงผมนี้มันยังมาว่าแหวนหล่อขนาดนี้ แหวนตรงไหน <laughs> ตายหาไป <laughs> คนเราก็มีตายเป็นเรื่องปกติ
ตายแล้วนะ
เฮ้ย
ฮิวเร็วไม่ใช่เหรอฮิวเร็ว
ใช่
คนเราอ่ะมันก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องธรรมดานะ
ธรรมดานะ
โอ้โหเอากระแทกหัว
ชิว
พี่ไม่ดูแข่งหรออยากดูแข่งแต่ stream อ่ะ ค่อยดูฟานาติกแข่งค่อยดูหรือว่าแข่งไปแล้ว นี่เราต้องพิมพ์ว่า good game good game good killer เป็นไงกูเอาหน้าป่ะกูหล่อป่ะ
ๆมึงโคตรอย่างแอด
ผีเข้ามาเม้นได้ไหมโปรไฟล์
ไม่ได้โปรไฟล์กูโดนแบนเพราะว่า เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกินไป
<laughs>